สวัสดีพวกคุณทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เอ่อผมจะมา แนะนำทีมที่เพิ่งจัดมาแบบมั่วๆนะครับ แต่ว่าใช้ได้ผลดีเดียวในศึกแห่งผู้พิทักษ์นะครับ คะแนนปัจจุบันก็คือประมาณหนึ่งล้านสี่แสน นะครับอ่ะแล้วจัดยังไง ใช้ตัวไหนบ้างมาดูกันนะฮะ ทีมนี้สำหรับ ทีมที่แบบไม่ซีเรียสเลยนะครับ ก็คือจัดแบบงงๆ และแต้มมันดันออกมาดีซะงั้นนะครับ key item สำคัญนะครับที่ต้องมีเลยสำหรับทุกทีมก็คือเปลือกหอยนะครับ เพราะเปลือกหอยในโหมดนี้มันเดือดมาก มันจะทำ damage ใส่เป้าหมายที่ไม่ใช่คุกกี้นะครับ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี น่าจะ ของพลังโจมตีคุกกี้ทั้งหมดรวมกันนะครับ ก็คือหนักอยู่ อ่ะ ทีมแรกจะเป็นทีมคุกกี้วันพันแมนนะครับ คุกกี้ทับทิม คุกกี้รสอ่าช็อกโกแลต คุกกี้ซากุระ แล้วก็คุกกี้ฉลามนะครับ ทีมที่สองเป็นอย่างนี้ dark chocolate อ่าคุกกี้โฮลี่เบอรี่ แม่มดอ่าคอต clotted cream แล้วก็พาเฟ่นะครับอ่าอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่าเป็นต้องเป็น ไอ ดี ที่ผ่านมามีครบทุกตัวนะครับอ่ะ จะว่าจะเป็นสายฟรีหรือเติมก็ช่างนะครับ ตัวพวกนี้ก็ค่อนข้างจำเป็นอยู่นะ โดยเฉพาะ Holly Berry นี่ตัวนี้ดีนะครับ ทั้ง พี วี พี ทั้ง ลงด่านปกตินะครับ อ่า ทีมสามจะเป็นเอ่อคุกกี้แคร์ฟักทองนางฟ้าทะเล เพียววานิลา แล้วก็คุกกี้ปุยฝ้ายนะครับ อ่ะสังเกตไหม อ่าท็อปปิ้งผมใส่เหมือนกันหมดเลยก็คือตำราเปลือกหอยแล้วก็นาฬิกานะครับ จริงๆจะใส่เป็นขนนกคืนชีพก็ได้นะครับ อันนี้ ไม่ติดแล้วแต่คนชอบนะครับ ส่วนทีมนี้จะเป็นทีมทีมตีไวที่ไม่ได้ใส่ท็อปปิ้งตีไวนะครับ แต่ว่าก็พอได้อยู่ พอไถได้อยู่นะครับ ทีมสุดท้ายจะเป็นทีมสามแท้งแล้วก็หนึ่ง heal แล้วก็ตัว ลบโล่นะครับ ก็คือคุกกี้คุกกี้ตัวเนี้ยชื่อว่าอะไรนะ คุกกี้ลี่ทวิลลี่อ่ะประมาณนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองไปลงให้ดูกันนะครับ เทคนิคอ่าเทคนิคสำคัญในการลง ด้วยท็อปปิ้งนี้ก็คือถ้าเกิดท็อปปิ้งถูกใช้แล้ว แล้วก็ skill ของทุกตัวออกหมดแล้วนะครับ ให้เปลี่ยนทีมทันทีเลย เพราะว่า ถ้าเกิดเราเอาทีมแช่เอาไว้เนี่ยคุกอ่าท็อปปิ้งตัวเนี้ย มัน cooldown นานนะครับ cooldown ค่อนข้างนาน cooldown หนึ่งนาทีนะ พอเสร็จแล้วเราเปลี่ยนเลย
จำนนต่อข้า ให้เป็นหน้าที่ข้า
อ่า แล้วก็เปลือกหอยมันจะช็อต แล้วก็ cooldown หนึ่งนาทีนะครับ เราก็รอไป เราก็รอวนไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เปลี่ยนทีมไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อรักษาพลังชีวิตของคุกกี้เอาไว้ไม่ให้โดน damage เยอะมากนะครับ น่ะเห็นไหมเปลือกหอยมันจะทำ damage สูงมากนะครับ อันนี้ก็ ไอตัวคุกกี้เอแคร์โดนไปเยอะเลยจากบอสตัวเมื่อกี้นะครับ อ่ะพอคุกกี้ตัวปล่อย skill ครบแล้วเปลี่ยนตัวครับ เปลี่ยนทีมไม่ใช่เปลี่ยนตัว อ่ะ คุกกี้หมาล่าผมไม่รู้จะใส่ตัวอะไรแทนนะครับ <laughs> ก็เลย หาอะไรใส่ที่มันเป็น ดี พี เอส นะครับ อ่ะพอใช้ skill ครบปุ๊บเปลี่ยนเลย แน่เห็นไหมเปลือกหอยมันจะช่วยในการเคลียร์ wave ได้ดีสุดๆไปเลยนะครับ พอใช้ skill เห็นแล้วใช้ skill ครบปุ๊บจริงๆทีมตีเร็วมันต้องรอสักนิดนึงนะครับอ่ะพอ Brown Sugar กระโดดเข้ามาฟัน damage สุดท้ายก็เปลี่ยนทิ้งได้เลยครับ ผมไม่แน่ใจนะว่าเล่นรอบนี้มันจะถึงล้านสี่ไหมแต่ว่าน่าจะคะแนนสูงพอสมควรนะครับ ก็คือเราหวังกับเพชรฟรีอ่ะถ้าเกิดเป็นสายฟรีก็อันเนี้ยคุ้มสุดๆ อ่ะพอใช้ skill ครบแล้วเรารอเปลี่ยนตัวแล้วครับ อ่ะเปลี่ยนไปใช้ทีมสอง เล่นแบบนี้วนไปเรื่อยๆนะครับ คือหลายคนอาจจะขี้เกียจเล่นเพราะว่ามันนานนะครับ ก็ถ้าเกิด ขี้เกียจเล่นแล้วอยากปล่อยไปเลยมันก็ปล่อยได้นะครับ คะแนนมันจะอยู่ประมาณ ประมาณหกถึงแปดแสนนะครับ แล้วแต่ดวงเลย อ่ะตอนนี้ก็ ถึงสี่แสนแล้วนะครับ ใช้ skill ครบเปลี่ยนทันทีอ่ะอันนี้ดีเคลียร์ wave แต่ว่ายังไม่ได้ใช้เปลือกหอยเนี่ยเปลือกหอยมันช็อตแรงมากนะครับนะ เลือดบอสหายไปแสนหนึ่ง ถือว่าคุ้ม อ่ะใช้ skill ครบก็เปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆนะครับ เทคนิคง่ายมากสำหรับการจัดทีมแบบนี้ นะครับ ส่วนท็อปปิ้งก็ใส่ตาม ตามที่ชอบนะ ส่วนใหญ่ผมก็ใส่เป็นแค่ลด cooldown ลด cooldown สำหรับพวกตัว heal นะครับ แล้วก็ damage damage สำหรับพวกตัวสายอันนั้นเลยนะครับ ใส่ทีเดียวห้าช่องนะ ไม่ได้ผสมท็อปปิ้งอะไรเลยนะครับ
แสงสว่างจงนำทาง แสงสว่างจงนำทาง
โอเคครบแล้วเปลี่ยนตัว เราก็เล่นวนแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ damage ก็จะ ไวอยู่พอสมควรนะครับ เพราะว่ามีเปลือกหอยมาช่วย คือโชคดีอย่างหนึ่งคือเปลือกหอยมันเป็นสมบัติระดับ rare เฉยๆนะครับ ถ้าเป็นสมบัติระดับ epic เนี่ยหยาบอยู่ กว่าจะรวมครบนะ นานเลย
ให้เป็นหน้าที่ข้า นี่คือคำสั่ง
เอ้ยเมื่อกี้น่าจะรอ skill ของแม่มดออกก่อน ลืมเลย ไม่เป็นไร ได้อยู่ฮะ ไอตัวไอตัวฟักทองเนี่ย ตียังไงก็ไม่ลงสักทีนะครับก็พยายามถ่วงเวลาเอาไว้ให้ได้นะครับให้มันหมดเวลาแล้วหายไปเองนะ อย่าไปยืนสู้นานๆนะครับไม่ดีเพราะว่าเลือดเราจะโดน burn หนักมาก อ่ะทีมนี้เลือดยังเยอะอยู่ถือว่าคุ้มนะครับ อ๋อมีเกราะด้วย เปลี่ยนผิดทีมไม่ได้ดูเลยนะครับ เอ้ยแต่ damage เรามัน อ๋อมีมีคุกกี้ลดไออัลฟากาโต้นี่มันลบ buff ได้นี่หว่าก็ลืมเลย ผมไม่รู้ว่าโล่มันถือว่าเป็น buff ไหมนะแต่ว่ามันก็เมื่อกี้ เลือดมอนมันหายไปไวอยู่นะ ในโหมดนี้ตัว heal มัน heal ขึ้นน้อยมากนะครับ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องใส่เยอะในทีมนะครับมีตัวเดียวหรือแบบสองตัวก็พอ เอาเป็น heal หนึ่ง support หนึ่งที่ heal ได้แบบนี้จะเหมาะกว่านะครับ
กินเห็ดเข้าไป
แล้วก็กิลที่ท่านอยู่เนี่ยก็ต้องปลดล็อกให้มันครบแล้วนะครับอ่ะถ้ากิลปลดล็อกครบแล้วมันจะสามารถคืนชีพคุกกี้ได้หนึ่งตัวในการสู้หนึ่งครั้งนะครับ ไม่ใช่หนึ่งตัวต่อหนึ่งทีมนะหนึ่งตัวในครั้งเดียวนะครับ อ่ะ
ปุ้ยโกรธแล้ว แสงสว่างจงนำทาง พลังแห่งท้องทะเล
โอเคขึ้นหนึ่งล้านแล้วอ่ะตอนนี้ก็มาไกลแล้วนะครับ
นำทาง พลังแห่งท้องทะเล
อ่าผมจำได้ว่าจะไปตายตรงที่คุกกี้สาวเจ้าป่านะเพราะไม่รู้ว่าจะเคาน์เตอร์มันยังไงดีมันโดด stun แบบไม่หยุดเลยอะ กำหมัดจริงด่านนั้นน่ะ
แช่แข็งทุกสิ่ง
อ่ะคุกกี้รสคอต clotted cream เนี่ย damage ค่อนข้างสูงนะครับในการทำ damage แบบ เอ โอ อี นะครับ ถือว่า combo คู่กับเปลือกหอยได้ดีมากเลยอะ
แหวกว่ายไปไป
สำหรับคนที่ยังไม่มีตัวพวกนี้ก็ลองจัดจัดทีมวิ่งดูก่อนนะครับ เผื่อคิดว่าคุกกี้ตัวไหนดีกว่าก็ปรับใช้ได้นะครับอันนี้ไม่ว่ากันอยู่แล้ว เผื่อคนยังมีตัวไม่ครบอะไรอย่างเงี้ย เวลาเวลาเล่นนะไม่ต้องไปรีบนะครับถ้าคุณแบบรีบแล้วแบบมันจะเบื่อซะก่อน อ่ะด่านนี้แหละปัญหาเลย โอ้โห ดีนะทีมนี้เลือดยังเหลือค่อนข้างมากนะครับ
พลังแห่งท้องทะเล
เนี่ยคุกกี้รถไอ้สาวเจ้าป่านี่มันโดดแบบโดดใส่แบบไม่หยุดเลยอะ น่ารำคาญจัดเลย เนี่ยพอเสือตายแล้วก็มันจะมีหลอดเลือดสองหลอดนะครับคือหลอดเลือดของเสือด้วยกับหลอดเลือดของตัวมันเอง
แสงสว่างจงนำทาง
ไปเปลี่ยนตัวก่อนเผื่อได้เอาเปลือกหอยมาชาร์จใส่
ไปปิกนิกกัน
อ่ะ เฮ้ยน่าจะได้คะแนนเยอะกว่าเดิมอีกนะเนี่ย เห็นไหมครับเลือดทีมสามจากเยอะๆก็ตอนนี้ก็โดน burn จากตัวเดียวอ่ะจนเกือบหมดโอ้ตอนนี้คุกกี้รถ ฟักทองมันไปแล้วนี่หว่า
แสงสว่าง
ไม่เป็นไรยังมีไอ้นี่อยู่ยังมีปุยฝ้ายเอามีแกะเอามาแทงให้อยู่นะครับ
แสงสว่างจงนำทาง
โอเคเปลี่ยนเลยคุกกี้รถมาล่าล่วงมาแล้ว เอ้ย ขึ้นล้านห้าว่ะคุณ โอ้มันก็ได้อยู่นะ ทีมนี้มันไม่ไหวแล้ว ปล่อยตายไปเลย ทีมที่สองที่ไม่ไหวก็ทีมตีไวนี่แหละ
กินเผ็ดเข้าไป
ตอดเลือดให้ได้มากที่สุดนะครับ อาจจะได้อาจจะ อืมอาจจะเคลียร์ได้
นี่คือคำสั่ง
อ่ะ ยิงทิ้งไปเลย ตัวนี้ก็ปล่อยตายไปเลยนะครับ คือถ้าเลือดมันใกล้หมดแล้วก็ไม่ต้องยื้อ มันไม่มีประโยชน์ละ เพราะว่าโดนแป๊บๆเดี๋ยวก็แตกแล้ว
นี่คือคำสั่ง
เอาตัวนี้ก่อน โอ้โห ตัวเดียวหายทั้งฝูง
แสงสว่างจงนำทาง
น่าจะมาสุดได้เท่านี้นะครับ ประมาณประมาณนี้แหละ
ไฟดับลงแล้ว
โอเค ข้อดีของการที่ไม่ใช้นาฬิกาลงก็คือมันจะได้นาฬิกานะครับ <laughs> อ่า wave ยี่สิบแปดนะครับ ไม่รู้มีกี่ wave นะ ไม่แน่ใจนะครับ โอเค จบทีมนี้ไป เดี๋ยวผมจะแนะนำทีมตีมังกรสำหรับสายอยากเล่นชิวๆให้นะครับ เอ้ย เลื่อน master สามอ่ะคุณ เอาสิวะ อ่ะอ่าทีมตีมังกรนะครับ ทีมตีมังกรคะแนน อันนี้เป็นคะแนนมากที่สุดเท่าที่เคยทำได้นะครับ คือสี่ล้านสองนะครับ อ่ะ ทีมที่ใช้เลยก็จะมีตัวนี้นะครับ คุกกี้ dark choco คุกกี้เอแคลร์คุกกี้รสช็อกโกแลตขี้เกียจเรียกชื่อมันนะครับ คุกกี้ปุยฝ้าย แล้วก็คุกกี้ฉลาม ท็อปปิ้งเป็น เอ้ย ไม่ใช่ท็อปปิ้งสมบัตินะครับ พูดผิดมาตั้งแต่ต้นคลิปแล้ว sorry ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ คือสำหรับคนอยากเล่นชิวๆไม่สนอะไรเลยนะ คือปล่อย auto เลย กดปุ่มเดียวครับ ก็คือกดกด auto แล้วกด skill ของเอแคลร์ค้างไว้เลย อันนี้ที่เป็นมังกรที่บินมาด้วยนี่คือ อ่าของกิลมันได้ครบเซตพอดีนะครับ มันก็เลยมีออกมาให้นะฮะ
สว่างจงนำทาง
ก็ถือว่าช่วยเสริมคะแนนได้ดีพอสมควรนะครับ
แสงสว่างจงนำทาง
อ่ะ นี่คือปล่อยปล่อยปล่อยเลยนะครับ อันนี้มังกรเลเวลเท่าไหร่เนี่ย
ไฟดับลงแล้ว
จำไม่ได้แล้ว แต่น่าจะสามสิบแปดหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ อ่ะ ตรงนี้มังกรก็จะอึดหน่อยนะครับ อ่ะ มังกรเวลสามแปดได้ damage ประมาณเจ็ดล้านสามนะครับ อ่ะ ดู damage โดยรวม อันนี้เอามาลดเกราะอยู่แล้ว ส่วนตัว damage อ่าของตัวเนี้ยจะสูงเป็นพิเศษนะครับ ก็คือทำ damage ได้สูงที่สุดแล้ว ถ้ายืนยิ่งยืนได้นานยิ่งทำ damage ได้สูงกว่านี้นะครับ ผมจำได้ว่าทีมนี้ปล่อย auto ตอนประมาณเลเวลประมาณ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด เนี่ย ที่เลือดของมังกรมีประมาณ สิบเอ็ด ล้านนะครับ จะสามารถตีครั้งเดียวตายได้เลย ทีมนี้แหละปล่อย auto ด้วย อ่ะ ก็ลองไป ปรับใช้ดูนะครับ อ่านะส่วนตรงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับอ่ะสำหรับ ทิ้งท้ายไว้หน่อยสำหรับใครที่อยากชิลๆไม่อยากเล่นอะไรมากนะครับผมแนะนำว่าให้เก็บหมูเกาะ Tropical Soda เอาไว้ก็ดีนะครับยิ่งเราปลดได้เยอะเนี่ยอย่างเงี้ยมันจะยิ่งได้ของเยอะมากนะครับคุณดูพลังงานของผมนะ คือไม่ได้เล่นผจญภัยเลยมีพลังงาน หมื่นสี่พัน นะครับถ้ากดทีนึงถ้าเรือมาส่งทุกแปดชั่วโมงนะมันจะได้ลูกอม up level เนี่ยประมาณ สองพัน นะครับ เก็บได้ฟรีๆเลย แล้วก็ตัวระบบใหม่สำหรับใครที่ยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะครับอ่ะก็คือตัวนี้ ตัวนี้ มันจะเป็นระบบ sync level นะครับสำหรับห้าตัวที่เราเลือกเอาไว้นะครับตัวระดับสูงสุดก็จะเปลี่ยนไปตามนั้นนะครับ คือสมมุติว่าคุณมีเลเวลเจ็ดสิบสี่ตัวใช่ไหม แล้วตัวที่ห้าคุณเป็นเลเวลหกสิบห้าเนี่ยตัวที่ sync ด้านล่างจะเป็นเลเวลหกสิบห้านะครับ อ่ะถ้าใครเคยเล่นเกมแนว Idle อาร์ พี จี อ่ะจะเข้าใจดี ว่ามันเป็นยังไงนะครับแล้วก็จะมีพรรูปปั้นนะครับ คือมันจะเพิ่มพลังโจมตีแล้วก็พวก การเร่งผลผลิตของบ้านเรานะครับอ่ะ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับโอเคสำหรับ คลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับก็สวัสดีฮะเจอกัน บ๊ายบาย